พี่น้องเชื่อไหมครับว่า AI ของ YouTube เนี่ยไม่ชอบสัตว์อยู่ 2 ตัว ถ้าใครมีสัตว์ 2 ตัวนี้นะครับ อยู่ในคลิปเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมีโอกาสถึงโดนปิดสร้างรายได้แล้วก็ปิดช่องด้วย อยากรู้ไหมล่ะครับว่าสัตว์สองตัวนั้นคืออะไร ตัวแรกนะครับก็คือไก่ชอนั่นเองนะพี่ท่านนี้ครับเมื่อเช้าคุยกับผมมา ในคลิปของพี่เขาเนี่ยมีการพูดถึงไก่ชอ ตอนแรกลงไปไม่มีปัญหาอะไรเลยนะแต่พอผ่านมาไม่กี่วันก็โดนแจ้งสไตร์หรือโดนทำโทษไปซะแล้ว แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้เนี่ยเลี้ยงปลากอ นะเลี้ยงมานานแล้วด้วย แล้วก็ทำคลิปมานานแล้ว วันดีคืนดีนะครับ ก็โดนระบบแจ้งว่าผิดกฎชุมชน หาว่าเนื้อหาสยดสยองหรือรุนแรง ทั้งที่ปลาของเขาเนี่ยก็แค่มองหน้ากันเฉยๆ ยังไม่ได้ทำอะไรกันเลย แล้วพี่ไก่ชอก็เช่นเดียวกัน ไก่ของเขาเขาก็แค่อุ้มไปอุ้มมาเท่านั้นเองนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ผมก็ยังไม่เข้าใจจนถึงทุกวันนี้ว่าทำไมระบบ AI ของ YouTube มันถึงเข้าใจผิดว่าไก่ชอกับปลากอเนี่ยทั้งที่ภาพนั้นไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเลย แต่ทำไมถึงโดนแจ้งปิดสร้างรายได้ แล้วก็โดนแจ้งปิดช่อง เพราะฉะนั้นท่านไหนทำอยู่ต้องระวังดีๆนะครับ ท่านไหนอยากรู้รายละเอียดลึกๆ คลิกไปที่ลิงก์วิดีโอด้านล่างเลยนะครับ ผมบอกแบบละเอียดเลย